เทสราง common rail ไทเกอร์ D4D ครับ นะ ช่าง นักศึกษา ศรีสะเกษ ผู้ดำเนินการ
ไม่เกี่ยว ช่าง
ช่างนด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 
จบปวช ปวส
นี่นะครับวิธีทดสอบราง common rail นะครับ รางเส้นหนึ่งของใหม่ห้างสองหมื่นกว่าบาท ถ้าเราสงสัยว่ารางเสียหรือไม่ ลงทุนขึ้นแท่น test ไม่กี่ตังครับหลักพัน พันกว่านิดหน่อย ถ้าไม่เสียก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนราง ลดอาการสตาร์ทไม่ติดเป็นได้หลายอย่างรางเสียหัวฉีดเสียปั๊มเสีย ถ้าสงสัยรางก็ test รางก่อนนะครับ พันกว่านิดหน่อยครับเส้นรางเส้นหนึ่งดีกว่าเราเราไปลงทุนซื้อรางเส้นละสองหมื่นกว่าบาท ถ้าไม่เสียก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนรางครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูผล test นะครับ ถ้าเสียมาก็มีชุดซ่อมนะครับรางเขาไม่เร็วดีพอดีเทเกอร์ดีพอดี ช่างโน้ตนักศึกษาศรีสะเกษช่างชาร์ปอาจารย์ใหญ่ ช่างแคมลูกพี่อาจารย์ ลูกพี่เลี้ยงเบียร์ นี่ เดี๋ยวให้เทค จนครบทุก step เลยนะครับ ว่าผ่านไหม อย่าลืมนะครับถ้าสงสัยถ้าช่างคนไหนสงสัยว่ารางเสียหรือไม่ แนะนำเอามา test ก่อนนะครับ test ดูก่อน ถ้าไม่เสียก็ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนเส้นรางเส้นหนึ่งตั้งสองหมื่นกว่าบาทของใหม่ห้าง เสียค่าแรง test แค่พันนิดหน่อย เดี๋ยวเคาะราคาอีกทีหนึ่ง สตาร์ทไม่ติดรางเสียก็ได้กล่องเสียก็ได้ปั๊มเสียก็ได้หัวฉีดเสียก็ได้ครับกรณีรถสตาร์ทไม่ติด ใครสงสัยรางเสียก็เอารางมา test ก่อนนะครับ ร้านของเรามีชุดซ่อมมีอะไรพร้อมนะ โอเค ผ่านครับ สวย รางเส้นนี้ไม่เสีย ไม่จำเป็นต้องไปซื้อรางเส้นหนึ่งตั้งสองหมื่นกว่าบาท ใส่รถได้เลย ติดแน่นอนชัวร์ การันตี แท่น test โบเตน เอ เก้าหนึ่งห้า เอส มาตรฐานครับแท่นตัวนี้ ขอบพระคุณครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ